อะไรอีกอะ ฮะ อะไรอีกอะ ฮะ อะไรอีกอะ จะดื้ออะไรอีกล่ะ ฮะ จะดื้ออะไรอีก จะขออะไรกินอีก ฮะ ฮะ จะขออะไรกินอีกอะ ฮะ เออ เออ เอาพี่หมีมา พี่หมีอะ พี่หมีอะ เอาพี่หมีมา เร็วครับ พี่หมีมาเร็ว ครับพี่หมีมาให้ยายเร็ว เร็ว ครับพี่หมีมา มา ครับมาให้ยายมา มาเร็ว มาเร็ว มา ครับมา ครับมา ครับมาเล่นกัน มาเล่นกันเร็วๆ เล่นกันเร็วๆ เล่นกันเร็วๆ เร็ว มาเล่นกัน อันนี้ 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 เล่นกันเลย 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 เช็ดตายัง ฮะ วันนี้แปรงฟันยัง ไปแปรงฟันเร็ว ไป ห้องหนูอยู่ไหน ห้องแปรงฟันหนูอยู่ไหน ฮะ ห้องแปรงฟันอะ ฮะ ห้องแปรงฟันหนูอยู่ไหน ฮะ อะไร ยาย <laughs> ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ไปนู่น ไปนู่น ยายถ่ายรูปให้ ยายถ่ายรูปให้ โอ้ย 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 นั่น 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 อะดิ้งดิ้งดิ้ง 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 ดิ้ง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  แล้ว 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 โดดแล้ว โดด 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 โดดแล้ว โดด โดด โดดแล้วสิ โดดเด้ อะดิ้งดิ้งดิ้ง อะดิ้งดิ้งดิ้ง ไม่ต้องเลย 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 เดี๋ยว เดี๋ยวยายซื้อไอ้นี่ก่อน เงินเดือนออกซื้อขาตั้งกล้องก่อน โอ้โห จับมือสั่นเลยเนี่ย ใครเข้ามาชมช่วยกดติดตามกะทิด้วยนะคะ เดี๋ยว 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 ไป ออกไปก่อน ไม่ต้องมาใกล้ยายเลย เออ นะคะ ช่วยกดติดตามกะทิด้วยนะคะ กะทิน้องใหม่นะคะ โอ้โห ขวบกว่าแล้ว ตอนเล็กๆ น่ารัก เดือนกว่าๆ ไม่ได้ถ่ายไว้ ไม่ได้ทำ YouTube เพิ่งจะมาทำ จนเขาจะเลิกทำกันหมดละ ใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ เออ เอ๊ะ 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 เอ๊ะก่อน เอียงก่อน เอียงก่อน เอ๊ะ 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 ฟังป่ะเนี่ย หนูฟังป่ะ ฟังป่ะ เอ๊ะ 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 อ่ะ เอ๊ะ แล้ว เอ๊ะ แล้วสิ เอียง เอียง เอ๊ะ <laughs> เดี๋ยว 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 หวัดดีก่อน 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 แล้วกล้องมันเป็นอันหยังล่ะเนี่ย ฮะ มันเป็นอันหยังอะ เดี๋ยวก็สว่าง เดี๋ยวก็มืด มันเป็นอันหยังก็ ฮะ มันเป็นอันหยังก็ เอ อ เออ ยายหิวข้าวแล้ว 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 ทิหิวเปล่า ทิหิวเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ จะทำยังไงล่ะ ฮะ เวลาแปรงฟันจะถ่ายยังไงอะ ถ่ายไม่ได้เลยอะ ไม่มีขากล้องอะ เพิ่งจะอาบน้ำคันอะไรอีกล่ะ คันไปเรื่อย คันไปเรื่อย อี ใคร ใครกัดผ้าห่ม ใครกัดผ้าห่ม ทิใช่ไหม ทิใช่ไหมชอบกัดน่ะ โอ้โห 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 ฮะ ทิ หนูกัดผ้าห่มใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ไหนมาคุยกันก่อนสิ ใช่ไหม กัดผ้าห่มใช่ไหม หนูอะชอบกัดสายไฟ หืม ชอบกัดที่ชาร์จโทรศัพท์ ใช่ไหมคะ โอ้ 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 แล้วโทรศัพท์เป็นไร เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเนี่ยเฮ้อ หรือจะเจ๊งแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อเนอะ เครื่องเนี้ย เงินเดือนเกือบเดือนเลยเนอะ เงินเดือนเกือบเดือนเลยเนอะ ติดตามกะทิด้วยนะคะ กะทิคนสวย ขอบคุณค่ะ